รีวิว Samsung Galaxy Watch6 Series SmartWatch ที่เก่งมากขึ้นจนใช้แทนมือถือได้หลาย ๆ เรื่อง จอใหญ่ขึ้น แบตอึดขึ้น แถมปีนี้รุ่นคลาสสิกกลับมาแล้ว เกิดเป็นนักรีวิว ต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ ตั้งแต่จบงาน Samsung Galaxy Unpacked 2023 ไปนะครับ สิ่งที่ผมเฝ้ารอมาก ๆ ก็คือการเฝ้ารอที่จะได้รีวิว Samsung Galaxy Watch6 Series ครับ เพราะว่าปีนี้นะครับมันเหมือนเป็นจุดลงตัวที่สมบูรณ์มาก ๆ แล้วของการพัฒนาทั้งด้านฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์บนสมาร์ทวอชนะครับ อย่าง Samsung Galaxy Watch6 Series ในปีนี้นะครับ หน้าจอใหญ่ขึ้น แบตอึดขึ้น แล้วก็กลับมาแล้วครับกับ Samsung Galaxy Watch6 Classic นี่รุ่นคลาสสิกกลับมาแล้วครับ กับ bezel ที่หมุนได้สั่งงานได้ด้วยนะครับ เจ๋งมากเลย แล้วก็ทางฝั่งซอฟต์แวร์ Google ก็พัฒนา Wear OS นะครับมาจนถึงเวอร์ชัน4 แล้วนะครับ แล้ว Google กับ Samsung เนี่ยเขาทำงานร่วมกันเป็นอย่างดี เขา co กันมาตลอด ฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์ทำงานเข้าขากันอย่างดี ฟีเจอร์ก็จะเพิ่มขึ้นเยอะแยะมากมาย มันทำให้ทุกวันนี้นะครับ เราเนี่ยใส่สมาร์ทวอชเหมือนมีสมาร์ทโฟนอยู่บนข้อมืออีกเครื่องหนึ่งเลย แล้วเราสามารถใช้งานสมาร์ทวอทช์เครื่องนี้ทำงานแทนหรือว่าสลับกับสมาร์ทโฟนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ สลับกันไปมาใช้งานแทนกัน มันทำให้คุณภาพชีวิตในการดำเนินชีวิตประจำวันของเราเนี่ยดีขึ้นมากๆเลย วันนี้นะครับเหมือนไม่ได้รีวิว แต่เหมือนเป็นการสาธิตให้ดูดีกว่าว่าถ้า Samsung Galaxy Watch6 Series จับคู่กันกับ Samsung Galaxy Z Flip 5 จะออกมาเป็นยังไงลองไปดูครับ จับคู่กันระหว่าง Samsung Galaxy Watch6 Series นะครับ วันนี้ผมเลือกเป็น Watch6 Classic เพราะว่าผมชอบ bezel มาก <laughs> นะฮะ จับคู่กันกับ Samsung Galaxy Z Flip 5 พอคุณเหมือนมีสมาร์ทโฟนอีกเครื่องหนึ่งอยู่บนข้อมือของคุณนะครับ ชีวิตประจำวันคุณก็จะลื่นไหลมากยิ่งขึ้น สมมุติว่าคุณเดินออกจากโต๊ะทำงานนะครับ คุณวาง Z Flip 5 ของคุณเอาไว้ คุณอาจจะเดินไปไกลหน่อย มีสายเรียกเข้า มีข้อความเข้ามา ตรงนี้แหละครับ คุณไม่ต้องวิ่งกลับมาที่โต๊ะเพื่อที่จะมารับสาย คุณสามารถใช้ Samsung Galaxy Watch6 รับสายพูดคุยโทรศัพท์ได้เลยนะครับ แทนมือถือได้เลย หรือว่ามีข้อความเข้ามานะครับคุณก็เลือกที่จะตอบกลับข้อความด้วยการตอบกลับแบบข้อความสำเร็จรูปก็ได้ หรือคุณจะพิมพ์ข้อความกลับเลยก็ได้นะครับนี่หน้าจอที่ใหญ่ขึ้นของเขานะครับพอเราใส่คีย์บอร์ดเข้าไปคุณก็สามารถพิมพ์ได้โดยง่ายเพราะว่าแต่ละปุ่มนี้จะใหญ่มากๆเลยนะครับจะพิมพ์ข้อความตอบกลับก็ได้หรือจะใช้ชุดข้อความสำเร็จรูปก็ได้สะดวกจริงๆทุกวันนี้นะครับเราควรจะออกกำลังกายทุกวันนะครับแต่ถ้าเราไปออกกำลังกายแล้วเราพกโทรศัพท์มือถือไปด้วยเพราะว่าบางทีเราอาจจะอยากฟังเพลงในขณะที่เราออกกำลังกายนะครับมันก็จะเกิดอาการตุงๆนิดนึงแล้วก็โตงเตงแล้วก็ห้อยต่องแต่งนะครับเพราะว่าต้องพกมือถือไปด้วยนะครับแต่ถ้าคุณใส่ Samsung Galaxy Watch6 นะครับคุณสามารถฟังเพลงได้โดยที่ไม่ต้องพกโทรศัพท์มือถือไปเลยนี่นะครับคุณสามารถฟังเพลงผ่าน Samsung Galaxy Watch6 ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Music หรือว่า Spotify นะครับจะเลือกเพลงเปลี่ยนเพลงหรือว่าเพิ่มลดเสียงสามารถทำได้บนข้อมือเลย หรือจะเชื่อมต่อกับหูฟัง True Wireless ไร้สายอย่าง Samsung Galaxy Buds เพื่อที่จะฟังเพลงไปด้วยออกกำลังกายไปด้วยก็สามารถทำได้ และการเชื่อมโยงกันระหว่าง Samsung Galaxy Watch6 กับโทรศัพท์มือถืออย่าง Samsung Galaxy Z Flip 5 นะครับเขาเชื่อมโยงกันได้ดีมากๆยกตัวอย่างเรื่องของแอปพลิเคชันคุณลงแอปบน Samsung Galaxy Z Flip 5 นะครับแอปตัวเดียวกันก็จะถูกติดตั้งลงบน Galaxy Watch6 ของคุณด้วยอัตโนมัติเลยถือว่าไร้รอยต่อมากๆเลยนะครับหรือว่าคุณจะเลือกลงแอปพลิเคชันบน Galaxy Watch6 โดยตรงก็เลือกได้เลยนะครับ Wear OS ของเขาเนี่ยได้ทำการปรับแต่ง UI มานะครับทำให้เราสามารถใช้งานแอปต่างๆบนข้อมือของเราได้อย่างดีเลยทีเดียว Flex Mode นี่ถือว่าเป็นอาวุธอันทรงพลังมาก ๆ เลยนะครับสำหรับคนที่ใช้ Samsung Galaxy Z Flip 5 เพราะว่ามันทำให้คุณเนี่ยลดการพึ่งพาขาตั้งกล้องที่มีชีวิตอย่างแฟนของคุณลงได้ <laughs> อยากถ่ายตรงไหนก็วางเลยแล้วก็ถ่ายภาพได้เลย แต่อาวุธชิ้นนี้นะครับจะทรงพลังมากยิ่งขึ้นเมื่อคุณมี Samsung Galaxy Watch6 อยู่ในข้อมือของคุณด้วยนี่คุณสามารถถ่ายภาพโชว์วิวทิวทัศน์ที่คุณไปเที่ยวอยู่ได้โดยการถอยออกไปไกลๆครับหลายคนบอกว่าเอ๊ะถอยออกไปไกลๆแล้วเราก็จะไม่สามารถเห็นเฟรมภาพได้สิคะเห็นได้สิครับเพราะว่า Watch6 เนี่ยช่วยให้คุณพรีวิวภาพจากหน้ากล้องได้ด้วยดูนะฮะว่าภาพได้มุมที่ต้องการหรือยังถ้ายังไม่ได้เป็นที่ต้องการคุณสามารถซูมปรับระยะภาพได้ด้วยโดยเฉพาะ Watch6 Classic นะครับวงแหวน bezel ของเขาเนี่ยสามารถ control ซูมเข้าออกได้ด้วยปรับขนาดภาพตามที่ต้องการเลยเสร็จแล้วคุณพร้อมแล้วคุณก็สั่งรีโมทชัตเตอร์สั่งถ่ายภาพได้เลย จะเปลี่ยนโหมดการถ่ายภาพหรือจะเปลี่ยนไปถ่ายวิดีโอนะครับตั้งค่าและสั่งงานได้ดั่งใจมากๆเลย เวลาที่คุณขับรถหรือเวลาที่คุณไปเดินเที่ยวต่างประเทศนะครับถ้าหากคุณจับคู่ Galaxy Watch6 กับโทรศัพท์มือถือของคุณอย่าง Z Flip 5 เข้าไปนะครับคุณใช้ Google Map เนี่ยได้ดีกว่าเดิมมากๆนี่ยกตัวอย่างเวลาคุณขับรถถ้าคุณมัวแต่ดูหน้าจอนะครับหรือว่าดูตำแหน่งแผนที่นะครับคุณก็อาจจะมือไม่ว่างซึ่งมันอาจจะดูไม่ค่อยปลอดภัยมากนักสำหรับการขับรถแต่ถ้าแผนที่ขึ้นมาอยู่บนข้อมือคุณล่ะคุณขับรถไปคุณก็สามารถชำเลืองดูแผนที่บนข้อมือของคุณได้นะครับ แล้วไม่ต้องพะวงด้วยว่าถึงจุดเลี้ยวหรือยังเพราะว่า Samsung Galaxy Watch6 Series เขาจะมีการสั่นแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาไปเดินเที่ยวต่างประเทศก็เหมือนกันครับบางทีช้อปปิ้งถือของพลุงพลังหยิบมือถือขึ้นมาดูหน้าจอดูแผนที่ดู Google Map ก็ดูยากหน่อยนึงนะครับมันจะดูแบบว่าลำบากสักนิดนึงแต่ถ้าแผนที่อยู่บนข้อมือของคุณนะครับเดินไปถึงจุดนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแจ้งเตือนพลิกข้อมือมาดูนิดเดียวแล้วก็เลี้ยวไปได้เลย มันสะดวกจริงๆ ทุกคนรู้จัก Find My Device ดีนะครับเวลาที่คุณหาอุปกรณ์ไม่เจอเนี่ยคุณก็สามารถใช้โทรศัพท์มือถือของคุณมาตามหาอุปกรณ์ของคุณผ่านทาง Find My Device ได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าคุณหาโทรศัพท์ไม่เจอคุณจะเอาอุปกรณ์อะไรมาตามหาโทรศัพท์คุณ <laughs> นี่ไงครับ Galaxy Watch6 ไงครับเพราะว่าบน Galaxy Watch6 ตัวนี้ก็มี Find My Device ด้วยเช่นกันนะครับถ้าคุณหามือถือของคุณไม่เจอคุณก็เปิด Find My Device บน Galaxy Watch6 สั่งให้เขาส่งเสียงร้องขึ้นมาเพื่อที่จะหาตำแหน่งของโทรศัพท์มือถือได้อย่างชัดเจนนะครับ ก็จะช่วยให้คุณสามารถค้นหาถ้าหา Watch ไม่เจอก็ใช้มือถือ Z Flip 5 หาแต่ถ้าหามือถือ Z Flip 5 ไม่เจอก็ใช้ Watch6 หากันไปหากันมาแต่เราก็หากันจนเจอนี่ในสังคมไร้เงินสดทุกวันนี้นะครับส่วนใหญ่เราก็จะใช้ระบบการจ่ายเงินด้วยวิธีการสแกนจ่ายอัปเกรดขึ้นมาอีกนิดนึงก็ใช้มือถือแตะจ่ายนี่นะครับอย่างที่ทราบกันดีตอนนี้ Google Pay ก็มาที่ประเทศไทยแล้วนะครับประเทศไทยสามารถใช้ได้แล้วนะครับผูกกับบัตรเครดิตอย่างธนาคารกรุงเทพหรือว่า KTC นะครับหรือว่า True Money ก็ผูกได้อัปเกรดขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งถ้าคุณมี Galaxy Watch6 นะครับคุณก็ใช้ Watch6 ของคุณแตะจ่ายได้ด้วยเช่นกันมันช่วยให้เรื่องของการจ่ายเงินนะครับทำได้อย่างสะดวกมากขึ้นอย่างมากมายเลยไม่ต้องหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาใช้ Galaxy Watch6 ในข้อมือเรานี่แหละแตะเข้าไปแล้วก็จ่ายเลย มันล้ำจริงๆ ดูฟีเจอร์กันไปเยอะแล้วนะครับคราวนี้เรามาดูดีไซน์ของเขากันบ้าง Samsung Galaxy Watch6 Series นะครับจะมี 2 รุ่นให้เลือกแต่ละรุ่นจะมี 2 ขนาดหน้าจอให้เลือกครับนั่นก็คือ Galaxy Watch6 เฉยๆตัวนี้จะมีขนาดหน้าจอ 40 มิลลิเมตรกับ 44 มิลลิเมตรนะครับ แล้วอีกรุ่นหนึ่งก็คือ Samsung Galaxy Watch6 Classic Classic เนี่ยจะมีขอบ bezel ที่เป็น ring ที่หมุนได้อยู่บนหน้าจอ ก็จะทำให้ขนาดของเขาใหญ่ขึ้นมาอีกจาก 40 เป็น 43 จากรุ่น 44 ก็จะกลายเป็น 47 มิลลิเมตร ใครชอบหน้าจอใหญ่ ใครข้อมือเล็กข้อมือใหญ่ เลือกรุ่นกันตามสบายนะครับ วัสดุต่างกันเล็กน้อยนะครับ ตัว Watch6 เนี่ย body จะเป็น Armor Aluminum ในขณะที่ Watch6 Classic นะครับ body จะเป็น Stainless Steel นะครับ ส่วนกระจกหน้าจอนี่เหมือนกันเลย เป็น Sapphire Crystal Glass นะครับ แข็งแรงทนทาน ทนรอยขีดข่วนได้ดีมาก ๆ เป็นกระจกหน้าจอที่ดีที่สุดบน Smart Watch ตอนนี้นะครับ สิ่งที่ผมชอบมาก ๆ ก็คือหน้าจอของ Galaxy Watch6 Series ครับ หน้าจอเขาใหญ่ขึ้นมากจากการที่เขาสามารถลดขอบ bezel ลงได้เหลือบางมาก ๆ แล้วทำให้หน้าจอเนี่ยมีพื้นที่ใหญ่ขึ้นถึง 20% อยากจะยกตัวอย่างให้ดูอย่างรุ่น Watch6 Classic นะครับ พอเราดูหน้าจอของ Watch6 Classic เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าหน้าจอของเขาเนี่ยมันสุดขอบเลย สุดขอบตัว Ring Bezel เลยนะครับ คือได้พื้นที่การแสดงผลเนี่ยเต็มมากๆ ก็ทำให้เราสามารถใช้งานได้อย่างสะดวก แล้วก็รู้สึกว่าจอมันใหญ่มากๆ เห็นสิ่งต่างๆ ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ แบตก็อึดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ มีแบตเตอรี่เพิ่มขึ้น 21%ใช้งานได้เนี่ยตามมาตรฐานของเขาเนี่ยเขาบอกว่า 40 ชั่วโมงนี่คือระยะหวังผลเลยนะครับ ใช้งานได้ยาวนานมากๆ วัน 2 วันชาร์จสักทีหนึ่งสบายๆนะครับ ไม่ต้องชาร์จทุกวัน ถือว่าดีมากๆเลย และจุดเด่นที่เป็นจุดเด่นที่สุดของ Watch6 Series ก็คือสายครับ รอบนี้นะครับมีสายมาให้เลือกเยอะจริง ๆ แล้วสายทุกเส้นนะครับจะเป็นแบบ one band click นะครับ ถอดเข้าถอดออกง่ายมาก กดปุ่มเดียวเนี่ยปลดสายได้แล้ว แล้วคุณก็เลือกสายซึ่งเขามีให้เลือกเยอะจริง ๆ นะฮะ จะเป็นสายผ้า โอ้โห นี่สายผ้าหลายคนชอบนะครับ หรือจะเป็นสาย sport band sport band นี่มี 2 แบบให้เลือกเลย มี sport band แบบธรรมดานะครับ กับ sport band แบบ extreme ซึ่งจะมีเจาะรูระบายเพื่อระบายเหงื่อนะครับ โอ้ อันนี้หลายคนชอบ หรือถ้าใครอยากจะแต่งตัวแบบออฟฟิศจ๋าๆ ดูดีดูดีหน่อย คุณเลือกสายเป็น hybrid leather คนเมื่อก่อนเนี่ยไม่กล้าใช้สายหนัง เพราะว่าสายหนังมันอาจจะมีปัญหาว่าเวลาเราเหงื่อออก และอาจจะมีกลิ่นหรือว่ามีความอับชื้นเกิดขึ้นได้ แต่ตัวนี้เป็นสาย hybrid leather ก็คือด้านนอกเนี่ยเขาเป็นหนัง ด้านในเนี่ยเป็นซิลิโคน โอ้โห เวลาใส่เนี่ยนะครับไม่อับชื้นแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็น แต่ด้านนอกเนี่ยหรูหราเป็นสายหนังเลย โอ้โห น่าใช้มากๆหรือจะไปเป็นสายโลหะนะครับก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย เรียกว่าเป็นจุดเด่นของเขาเลยล่ะ มีสายให้เลือกเยอะจริงๆ แถมสเปคเครื่องให้นิดนึงไปแบบเร็วๆนะครับ ชิปเซ็ตเป็น Exynos W930 1.4 GHz นะครับ RAM 2 GB แล้วก็มี Storage ทั้งหมด 16 GB ครับ รุ่นนี้นะครับกันน้ำในระดับ IP68 จุ่มลงน้ำว่ายน้ำได้เลย เพราะว่าเขาสามารถกันน้ำได้ลึกในระดับ 5 ATM เลยโอ้โห และยังแข็งแรงทนทานนะครับ ผ่านการทดสอบมาตรฐาน Military Standard 810H นะครับ แข็งแรงทนทานมากๆ นอกจากนี้นะครับ Samsung Galaxy Watch6 นะครับ ยังห่วงใยดูแลสุขภาพและการนอนของคุณด้วย ผ่านทางแอป Samsung Health และ Samsung Health Monitor นะครับ เขาจะมีเซ็นเซอร์ที่เป็น Bioactive Sensor เยอะแยะมากมายที่คอยตรวจวัดสุขภาพของคุณนะครับ ตรวจวัดอัตราการเต้นของหัวใจดู heart rate แล้วก็วัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจหรือว่า ECG นะครับดูความผิดปกติของกล้ามเนื้อหัวใจเราได้ด้วยโอ้โหอันนี้สุดยอดมากๆนะครับ วัดค่าออกซิเจนในเลือด SpO2 วัดความดันโลหิตได้ด้วยนี่เวลาวัดทำอย่างนี้นี่เหมือนกับ Wakanda Forever <laughs> นะฮะวัดค่าความดันได้ด้วยนะครับอันนี้หลายคนซื้อไปใช้ยังไม่เคยวัดเลยนะครับต้องทราบไปด้วยนะว่าทำได้นะครับแล้วมีโหมดของการออกกำลังกายให้เลือกมากมายเลยนะครับคุณเล่นกีฬาอะไรก็สามารถตรวจวัดแล้วก็เก็บสถิติเอาไว้ได้ นอกจากนี้ยังดูแลสุขภาพในเรื่องของการนอนด้วยนะครับตรวจวัดคุณภาพการนอนในระดับ Sleep Monitoring เลยนะครับดูว่าคุณหลับลึกหลับตื้นมีการพลิกตัวในขณะหลับแล้วก็ตรวจเรื่องของการนอนกรนได้ด้วยโอ้โห บางคนนอนกรนเยอะๆเนี่ยไม่รู้ตัวนะครับสามารถใช้โทรศัพท์มือถือของเรานะครับวางไว้ใกล้ๆแล้วก็อัดเสียงกรนของเราได้ด้วยโอ้โหเอาไปปรึกษาคุณหมอได้เลยนะว่าผมกรนขนาดนี้เนี่ยควรจะทำยังไงครับคุณหมอ พอวัดคุณภาพการนอนออกมาแล้วนะครับเขาก็จะมาสรุปเป็นสกอร์ว่าเรานอนหลับเหมือนสัตว์ชนิดไหน <laughs> ถ้าคุณนอนหลับลึกแบบว่าไม่กังวลสิ่งใดเลยคุณก็อาจจะเป็นฉลามเป็นสิงโตเรียกว่าไม่มีความหวาดระแวงใดๆทั้งสิ้นแต่ถ้าคุณ alert หรือว่าตื่นมีความวิตกกังวลอยู่ตลอดเวลาคุณก็อาจจะเป็นนกเพนกวินก็ได้แล้วก็มีคำแนะนำให้ด้วยนะว่าคุณควรจะปรับปรุงการนอนของคุณอย่างไรนะครับ มีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับสามารถวัดความเครียดในร่างกายของเราได้ด้วยนะครับว่าช่วงเวลาไหนเราเครียดมากที่สุด มีส่วนที่วัดเป็น body composition วัดองค์ประกอบของร่างกายจะวัดค่า BMI BMR body fat skeleton muscle ออกมาเป็นดัชนีมวลกายบอกค่าต่างๆของตัวเราได้ด้วย ถือว่าเรื่องดูแลสุขภาพเขาก็สุดยอดเหมือนกัน Samsung Galaxy Watch6 Series มีจำหน่ายแล้ววันนี้ทั้ง 2 รุ่น Galaxy Watch6 มีเฉพาะรุ่นบลูทูธขนาดหน้าปัด 40 มิลลิเมตรมีสีกราไฟต์และสีทอง ราคา 9,900 บาท หน้าปัด 44 มิลลิเมตรมีสีกราไฟต์และสีเงิน ราคา 11,900 บาท และ Galaxy Watch6 Classic ครับ หน้าปัด 43 มิลลิเมตรรุ่นบลูทูธราคา 13,900 บาท มีสีดำและสีเงิน และรุ่น LTE ราคา 15,900 บาท มีเฉพาะสีดำเท่านั้น รุ่นหน้าปัด 47 มิลลิเมตรมีรุ่นบลูทูธราคา 14,900 บาท มีสีดำและสีเงิน และรุ่น LTE 16,900 บาท มีเฉพาะสีดำ หาซื้อได้ที่ Samsung Experience Store และร้านค้าตัวแทนจำหน่าย ส่วนช่องทางออนไลน์นะครับ ไปสั่งซื้อกันได้ที่เว็บไซต์ samsung.com และแพลตฟอร์มออนไลน์ของตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ